อยากขอสอบถามถึงหลักการและก็จุดยืนของกองทัพเรือค่ะในการแบ่งผลประโยชน์พื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาค่ะว่าหนึ่งเราควรให้ได้ข้อยุติทางเส้นเขตแดนก่อนก่อนนำไปสู่การแบ่งผลประโยชน์พื้นที่ทับซ้อนหรือว่าเราควรจะทำสองอย่างนี้คู่ขนานกันไปเลยก็คือแบ่งผลประโยชน์ก็แบ่งไปปักปันก็ปักปันไปแล้วก็ขอรบกวนถามเหตุผลด้วยว่าถ้าเป็นแนวทางที่หนึ่งเพราะอะไรถึงเป็นแนวทางที่หนึ่งหรือถ้าเป็นแนวทางที่สองเพราะอะไรถึงเป็นแนวทางที่สองและข้อที่สองก็คือ กองทัพเรือจะใช้หลักการอะไรในการปักปันเขตแดนและทำไมถึงต้องใช้หลักการนี้ถ้าไม่ใช้หลักการนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรขอบคุณค่ะ
คำถามนี้ก็น่าจะต้องขออนุญาตทางเจ้าที่เทคนิคนะครับช่วยกรุณาตอบครับ
ก็ขอบคุณสำหรับคำถามครับเป็นคำถามที่ดีมากนะครับผมว่าหลายท่านก็อาจจะสงสัยอยู่นะครับว่าการดำเนินการต่างๆ เป็นอย่างไรนะครับก็จะให้ข้อมูลหลักๆนะครับปัจจุบัน เอ่อ ประเทศไทยนะครับมีคณะกรรมการที่ดำเนินการเกี่ยวกับการจัดการ ชายแดนนะครับทั้งทางบกแล้วก็ทางทะเลนะครับโดยคณะกรรมการดังกล่าวเนี่ยครับก็จะมีผู้แทนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าการดำเนินการดังกล่าวนะครับก็ มีมีผู้ที่ดำเนินการ โดยตรงอยู่นะครับกองทัพเรือก็มีหน้าที่สนับสนุนนะครับทั้งผู้เชี่ยวชาญต่างๆแล้วด้านความมั่นคงนะครับ แก่คณะกรรมการดังกล่าวครับ
ขออนุญาตเสริมเรื่องความสลับซับซ้อนแล้วความยุ่งยากนะครับ ในคราวที่ลงเราลงนามเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ สภาวะแวดล้อมแล้วก็ปัจจัยเนี่ยมันแล้วก็เวลาเนี่ยมันอีกรูปแบบหนึ่ง แต่พอมาถึงแล้วปัจจุบันเนี่ยมันผ่านมาเกือบ มากกว่า ยี่สิบ ปีเพราะฉะนั้นสภาวะแวดล้อมแล้วก็ปัจจัยในการที่จะ หาข้อยุติผมว่ามันก็ยิ่งสลับซับซ้อนผมขออนุญาตยกตัวอย่างครับที่โรงเรียนในเรือเนี่ยผม ให้เรียนทั้งสี่นะครับ สอนมันมีวิชาเรื่องการแบ่งเขตแดนผมให้นักเรียนเนี่ยเขาแบ่งเขตแดนมา ระหว่างประเทศ A กับ B เนี่ยเขาใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงเขาแบ่งมาได้เรียบร้อยตามหลักการที่ผมสอนไป พอผมใส่โจทย์ไปว่า มีเกาะขึ้นมามีไอ้นี่ขึ้นมาเวลามันเริ่มมากขึ้นพอผมใส่โจทย์ไปว่ามันมีพื้นที่ซับซ้อนขึ้นมา เวลามันเริ่มมากขึ้น หลังใส่โจทย์ไปว่ามันมีสภาวะแวดล้อมที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ความยุ่งยากมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องอย่างคือเรามีอะไรที่มัน มันมันมันอยู่ในใจครับมันก็เลยทำให้ความ ความหลักการต่างๆเนี่ยมันถูก อะไรอะสภาวะแวดล้อมต่างๆนะครับมันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ในสิบปีข้างหน้าหรือยี่สิบปีข้างหน้าผมก็เชื่อว่า สภาวะแวดล้อมมันก็ต้องเปลี่ยนไปปัจจัยในการพิจารณาเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ขออนุญาตเสริมเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ